และนี่คือเมื่อคุณไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเวลานาน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไม่ใช่ ห่างหายกันไปนานกันกับรายการไม่ใช่รายการ
เอาจริงละ เอาจริงละ
ห่างหายกันไปนานกับไม่มีอะไรทำ อี พี ที่เกือบสิบ ซึ่งวันนี้เราก็มีสุดภารกิจสุด special ก็คือการตัดผมซึ่งผมก็ยาวมากแล้วนี่เราก็เลยจะมาตัดผมกันซึ่งเป็นทรงนี้ ทรงนี้ นั่นแหละ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูอุปกรณ์ของเราตอนนี้เราก็มี แบตเตอรี่ แล้วก็เออเป็นหวีแล้วก็ไอตัวรองเบอร์นิดหนึ่งนะก็อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้แล้วก่อนอื่นเราต้องทำให้ผมมันเปียกก่อนเพื่อให้มันแยกผมได้ง่ายโอเคตั้งกล้องไว้โอเคฮะตอนนี้เราได้การ ทำให้ผมมันเปียกแล้วแยกผมไปแล้วเราก็จะใช้แล้วก็ใช้อันนี้ที่น่าจะเป็นในอันสามอะใช้อันนี้อันสามแล้วก็ค่อยไล่ลงเป็นอันนี้เจ็ดมิลลิเมตรน่าจะใช่นะแล้วก็ค่อยมาสุดที่อันนี้พร้อมแล้ว let's go แล้วก็จะใช้การปัดขึ้นอ๋อลืมไปแล้วก็ตัดให้มันเป็นแบบเป็นอย่างนี้ต่อไปก็ใช้เป็นอันที่สองเป็นอันสุดท้ายก็คือเอ่ออันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราก็จะใช้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปเช็คข้างนี้แล้วค่อยมาข้างนี้โอเคเราได้มาลุยข้างนี้ต่อพร้อมเชือดแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนกับข้างนู้นทำเหมือนกัน
Two thousand years later.
โอเคครับอะไรก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วมาให้ชมสักเล็กน้อยเพราะว่าเอ่อโควิดนี้ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนเดิมก็เลยหาคอนเทนต์ได้ยากซึ่งปกติก็ไม่ถ่ายอยู่แล้วเอ่อแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับเอ่อแล้วไว้เจอกันใหม่แล้วกันอ้าวเดี๋ยวลืมลืมลืมให้ดูให้ดูอันนี้กัน โอเค ไม่มี insert เออก็ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ เจอกัน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ผมจะบริจาคให้หนึ่งพันบาท ประมาณตอนเที่ยง พรุ่งนี้
คุณพี่จะเอาชื่อขึ้นหน้าจอไหมคะคุณพี่
ไม่ต้องครับไม่จำเป็น
อ๋อค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอคุณพี่มีความสุขความเจริญค่ะ
แต่ แต่ ผมจะให้คุณ